ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับกับผม NutserX นะครับก็ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะผมก็ยังเล่นอยู่นะฮะทุกคนก็วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดครั้งใหญ่นะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรน่าสนใจสำหรับสายฟรีและสายเติมทุกคนนะครับผมบอกได้เลยว่าว้าวมากๆนะครับณจุดๆนี้นะฮะถึงจะลงคลิปช้ากว่าช่องอื่นนะครับแต่ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะฮะ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเติมเกมมือถือราคาถูกติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Stella Gold Plus ได้เลยนะครับสามารถคุยกับทีมงานได้เลยนะฮะแล้วก็ใครอยากเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผมมีโปรโมชั่นให้เลือกเติมตามนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าถูกมากๆนะครับถ้าเกิดเติมเองเนี่ยมันจะแพงกว่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบอกชื่อช่อง NutserX แนะนำมาด้วยนะฮะจะได้รับส่วนลดพิเศษมากมายเลยนะครับฝากไว้ด้วยละกันนะครับทุกคนโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีอะไรอัปเดตใหม่บ้างนะครับอย่างที่เราเห็นเลยนะครับข้างบนนี้นะครับ Best Sale นะครับมีแพ็คเด้งเข้ามาให้เราเติมอีกแล้วนะครับเก้าดอลนะครับหรือว่าประมาณสิบดอลก็ได้ในส่วนของพวกการอัพพวก Valkyrie นะครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นทรัพยากรในการอัพนะถามว่าคุ้มไหมนะครับก็พอจะคุ้มเหมือนกันนะหลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่มีแพ็คเด้งเข้ามานะครับนะครับสำหรับการอัปเดต patch ส่วนต่อมานะครับก็คือกิจกรรมใหม่นะครับกิจกรรม New Job Pack นะครับก็คือเราสามารถซื้อของแพ็คในนี้ในราคาหนึ่งร้อยดอลนะครับมีอะไรบ้างนะครับรายละเอียดแพ็คนะครับนี่เลยเราสามารถที่จะเลือกในส่วนของอุปกรณ์ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของไข่แล้วก็โมราคอนสี่ร้อยนะครับแล้วก็เงินอีก สิบ เอ็ม นะครับแล้วก็ที่ร็อกออฟแมวนะครับตรงนี้อีกสามอันผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันแพงเพราะว่าอะไรนะครับ ตรงนี้ก็งงๆเหมือนกันนะเพราะว่ามันได้แค่นี้เองในราคาเก้าสิบเก้าดอลเลยนะ นะครับมันแพงตรงไหนวะเนี่ย แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็คือมีอาชีพใหม่ให้เราเลือกเล่นแล้วนะครับนั่นก็คือ Monk นั่นเองนะครับหรือว่าอาชีพสายโจมตีอาซูล่า skill นั่นเองนะครับโจมตีบอสทีก็คือแบบดิ้นดิ้นกันไปเลยนะครับ damage นี่เป็นล้านๆเลยนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมไปเปลี่ยนตัวละครเล่นได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ชอบนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ต้องเสียเงินเปลี่ยนนะครับถ้าจะไม่ผิดนะนะครับก็ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแล้วนะครับจะมีในส่วนของ quest เข้ามานะครับให้เราทำเนาะแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของอุปกรณ์มากมายเลยนะครับหรือว่าทรัพยากรต่างๆมากมายนะฮะถ้าเกิดเราสวิตช์ไปเล่น Monk นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องเตรียมความพร้อมไปค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่น Monk เพราะว่าอาชีพ Monk เนี่ยเป็นอาชีพที่เล่นยากกว่า Knight นะสำหรับผมแล้วนะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือนี่เลยกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ Community นะครับแล้วก็กดมาที่ด้านล่างนะครับ ดี ซี Down นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำ ไอ ดี ของเรานะครับไปผูกกับ Discord นะครับเราจะได้กล่องนะครับจำนวนสามสิบกล่องหนึ่งวันนะครับแล้วรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งกล่องมีสิทธิ์ที่จะลุ้นในส่วนของแฟร์สีทองนะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของ e d e c o n ด้วยนะครับ Diamond ก็มีนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแพ็ค ที่เราสามารถรุ้นรับฟรีได้นะฮะ แล้วก็ส่วนถัดมานะครับ เรามีแฟชั่นใหม่ให้เพื่อนๆใช้กันแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งแฟชั่นนี้นะ น่าจะเป็นในส่วนของแฟชั่นกิจกรรมนะครับ ก็จะมาพร้อมในส่วนของ status ที่ค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันนะครับ Strength สี่ Int สี่ Dex สี่ แล้วก็ Attack Speed สอง นะครับ skill cooldown ลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Max เอช พี บวกสาม แล้วก็ P แล้วก็ M Def นะครับ อยู่ที่บวก สามจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็แฟร์นี้นะครับ ถือว่าเป็นแฟร์ที่น่าใช้อีกอันหนึ่งนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้มันนะครับ ไปครอบครองกันนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวแล้วก็มีหลังอันนี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ มีหลังตรงนี้ด้วย แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ แฟร์นี้สำหรับในส่วนของสายแฟชั่นนะครับ ก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับ อันเก่านี่ผมยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับปืนลูกบอลนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ แฟชั่นในส่วนของสัตว์ขี่ของเรานั่นเองนะครับ นอกจากน้องเป็ดน้ำที่เพิ่งมานะครับ ก็ยังไม่ทันจะสุ่มได้เลยนะครับ หุ่นยนต์มาอีกแล้วนะครับ ไม่มีเวลาตั้งตัวกันเลยนะครับ ปั๊มเงินแทบไม่ทันนะครับ status ที่ได้นะครับก็คือ P Def สิบ นะครับ M Def สิบ แล้วก็ Width สอง นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็เป็นหุ่นยนต์ที่ดูน่ารักน่ารักดีนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบในส่วนของสาย Android นะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ ตั้งแต่เป็ดแล้วนะครับ ก็เป็น Android เหมือนกันเนาะนะครับ ก็ดูน่ารักน่ารักไปอีกแบบนะครับ ตัวใหญ่ๆดีนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับ กิจกรรมเก็บแผนที่นะครับ หรือว่าเศษแผนที่เนี่ยเอามารวมกันให้ครบนะครับ ทั้งหมดนะฮะห้าชิ้นด้วยกันนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการเก็บครบ ห้า ชิ้นด้วยกันเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ในส่วนของแผนที่ใหญ่มาหนึ่งอันนะครับ และแผนที่ใหญ่อันนี้นะครับ สามารถสุ่มมาได้ออกเป็น สาม แบบด้วยกันก็คือแบบที่หนึ่งนะครับ หรือว่าระดับแรกนะครับ ก็จะได้ในส่วนของพวกหินนะครับ ตีบวก แล้วก็ได้พวก ขนนกต่างๆนะครับ รวมถึงโมลาคอน แล้วก็พวก title ด้วยนะครับ หรือว่ายศนะฮะ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับ เราก็จะได้อัปเกรดขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็น ห้า อันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก title ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ หรือว่าสีทอง แล้วก็พวกหินตีบวกที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ อันสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะสุ่มได้ในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งดีมากๆนะ เราสามารถได้สัตว์แดงได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ ผมบอกเลยเลยว่า ถ้าโชคดีจริงๆนะครับ ได้สัตว์แดงโดยที่ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูดิ ได้เยอะมากๆนะครับ รวมถึงนี่เลย เราสามารถได้โมเดล ro ศูนย์ สาม เจ็ด ด้วยนะครับ หรือว่าในส่วนของสัตว์ขี่นะฮะ ในส่วนของ quest ตรงนี้นะครับ หรือว่ากิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับ รวมถึงแฟชั่นหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เท่มากๆเลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับนี่เลยนะครับเราสามารถได้แพ็กเกจอันนี้ด้วยนะครับซึ่งในแพ็กเกจนี้ประกอบไปด้วยนี่เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกสัตว์แดงได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบซามูไม่ออกนะครับหรือว่าจะเพิ่มขั้นของซามูหรือว่าตัวละครอื่นๆที่เป็นสีแดงนะครับเราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยซึ่งสบายมากๆนะครับผมก็อยากจะได้มาสัก สองสาม อันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของแผนที่เนี่ยเศษหาอย่างไรนะครับนี่เลยนะครับส่วนแรกนะครับก็จะเป็น จี อี นะครับในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็น Space Time และก็ในส่วนที่สามจะเป็น จี แอล นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการลงกิจกรรมกิลให้ครบทุกอย่างทุกวันนะครับมีอันไหนนะครับลงให้หมดนะครับห้ามพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ในส่วนของกล่องมานะครับแล้วกล่องเนี่ยก็จะเปิดได้ชิ้นส่วนต่างๆตามนี้เลยนะครับซึ่งมันดีมากๆนะครับก็อย่าพลาดกิจกรรมกิลในช่วงนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสุ่มได้ระดับ สอง สาม ขึ้นไปแล้วกันนะครับถือว่าจะดีเนาะนะครับ อ่ะไปดูในส่วนถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญสำหรับการอัปเดต patch นี้แล้วนะครับไปดูกันเลยในส่วนถัดมานะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามี เอ็น พี ซี ใหม่เข้ามานะครับในเมืองพอนเทล่านะครับให้เราเดินไปหา เอ็น พี ซี ตัวนั้นเลยนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับสำหรับตรงนี้นะฮะให้เรากดไปที่ เอ็น พี ซี นะครับแล้วก็แล้วก็เลือกอันแรกนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับมีเซตวาคารีเข้ามาแล้วนะครับซึ่งเซตวาคารีเนี่ยมันหล่อเท่มากๆนะครับแล้วก็บวก status เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ พี เอ ที เค สิบ เอ็ม เอ ที เค สิบ แล้วก็ Max เอช พี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยคือบอกได้ว่ามันดีมากๆนะครับสำหรับแฟชั่นเนาะแล้วก็จะประกอบไปด้วยห้าเซตด้วยนะครับ จะประกอบไปด้วยเซตด้วยนะครับเมื่อเราใส่เซตครบห้าชิ้นนะครับหรือว่าสามชิ้นเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆปรากฏขึ้นมาอย่างเช่นสามชิ้นนะครับจะบวก Strength สาม Int สาม Dex สาม Vit สาม Luck สามแต่ไม่บวก AGI นะนะครับแล้วก็เป็นห้าชิ้นเนี่ยจะบวก Attack Speed สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งมันดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่ก็ใส่สามชิ้นแล้วก็ห้าชิ้นนะครับจะดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับโดยการที่ตรงนี้เราซื้อได้เลยนะครับถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันหรือเซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันจะใช้ในการสุ่มเท่านั้นนะซึ่งออกยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเซิร์ฟเราก็ถามว่าดีไหมก็ดีสำหรับสายมีงบประมาณหรือสายเติมนั่นเองตกตกเซตหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าหมื่นอ่ะเออก็ครึ่งแสนอ่ะ ก็คิดดูแล้วกันว่าแพงไม่แพงนะครับสำหรับตัวละครผมแล้วเนี่ยก็คงจะไม่ได้สักชิ้นนะครับเพราะว่ามันแพงเกินไปนะครับก็อาจจะได้สักชิ้นหนึ่งหรือไม่ก็สามชิ้นเป็นอย่างต่ำนะครับก็เล่นเรื่อยๆนะครับเอาเท่าที่เราไหวนะฮะตรงนี้ก็เลือกที่จะ เล่นเซตนี้นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นเซตไหนเนี่ย status มันเหมือนกันนะครับทุกคนก็ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะเราสามารถเลือกได้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเวลาเลือกนะครับให้เรากดไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับชื่อแต่ละชื่อนะการเราจำผิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากดไปแล้วเนี่ยเรากดเซตผิดนะครับเท่ากับเราแลกฟรีไปอีกอันนึงเลยนะครับซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แลกเซตดีๆกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดสุลต่านที่ดูอยู่นะครับก็อย่าลืมนะฮะฝากร้านเติมเกม Stella Gold Plus ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตวาคารี่เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ลูกแก้วนี้ยังไงกดไปที่รับเลยเห็นไหมก็จะมีช่องทางได้รับอยู่นะครับก็คือการสุ่มกาชาตรงนี้นะครับโดยกดไปที่ shop นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัดมาที่นี่เลยนะครับแฟชั่นหนึ่งอันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแมวผมจะแลกทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แมวนะครับก็คิดดูเอาแล้วกันว่าจะต้องเติมเท่าไหร่ต่อหนึ่งชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆผมบอกได้เลยว่าเซตคอรี่มันดีจริงนะครับแต่ว่าเป็นเซตที่เอื้อมถึงยากนะครับสำหรับสายที่มีงบประมาณไม่เยอะและก็สายเติมน้อยนะครับผมบอกได้เลยว่า ค่อนข้างที่จะแพงมากๆนะครับก็ค่อยๆเล่นกันไปแล้วกันนะครับไม่ต้องไปเสียเลียดนะครับอยู่ในที่ที่เราควรอยู่แล้วกันนะครับก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับสั้นๆเนาะสำหรับการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดที่เข้ามานะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะเล่นเกมนี้อย่างสนุกนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับใครเทพก็ให้เขาเทพไปเราอยู่ในส่วนของเราก็พอแล้วนะครับวันนี้นะครับรีวิวสั้นๆสำหรับกิจกรรมใหม่แล้วก็การอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดของ Ragnarok Origin นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขออนุญาตไปฟาร์มแมวก่อนละกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ